ผู้มีรายได้น้อย ผู้พิการต้องดูคลิปนี้ วันนี้มีสิทธิประโยชน์ดีๆ มาบอกต่อให้ทุกคนได้ฟังค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สิทธิประโยชน์ดีๆ มีมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันอีกแล้วนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มผู้พิการค่ะ กลุ่มนี้นะคะ ใครที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟน ใช้อินเทอร์เน็ตต้องรู้เลยนะคะ เป็นสิทธิประโยชน์ที่ดีมากๆเลยนะคะ จาก True Corporation นะคะ ได้เปิดตัวแพ็กเกจเติมเงินสุดพิเศษราคาประหยัดที่สุดครั้งแรกนะสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อย และกลุ่มผู้พิการนะคะที่จะได้รับประโยชน์จากการรวม True และ dtac นะคะช่วยลดภาระค่าครองชีพด้วยการจัดแพ็กเกจค่าโทร ค่าอินเทอร์เน็ต ที่รองรับกับการใช้ชีวิตของผู้มีรายได้น้อยและคนพิการให้สามารถเข้าถึง และใช้ประโยชน์จากการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตดิจิทัลของคนไทย โดยมี 2 แพ็กเกจให้เลือกในราคาเพียง 100 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือแพ็กเกจเน็ตเต็มสปีด 10 จิกะไบต์หรือแพ็กเกจเน็ต 8 จิกะไบต์พร้อมโทรฟรีทุกเครือข่าย 100 นาที ใช้ได้นาน 30 วันนะคะ เพียงแค่แสดงบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ หรือแจ้งสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถสมัครได้ทันทีที่ True Shop และ dtac Hall นะคะ บันทึกรูปนี้นะคะ ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ ไปบอกเขาได้เลยนะคะ ว่าอยากจะสมัครแพ็กเกจนี้นะคะ เดี๋ยวรูปนี้เต็มรูปนะคะ จะใส่ไว้ในคอมเมนต์ทุกคนบันทึกรูปไปนะคะ แล้วก็ไปให้เขาดูนะคะ ไปสมัครได้ที่ True Shop และ dtac Hall ทั่วประเทศเลยนะคะ บริการนี้นะคะสนับสนุนให้คนไทยทุกคนได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตลดความเหลื่อมล้ำ เพิ่มคุณภาพชีวิตคนไทยนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้มาแชร์สิทธิประโยชน์ให้แล้ว บอกต่อได้แชร์ได้เลยนะคะ ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ค่ะ และใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ